ทดสอบเครื่องนะคะ ก่อนส่งถึงมือลูกค้า อ่า อันนี้เครื่อง ฉีดปุ๋ยนะคะ ถังสองร้อยลิตรค่ะ หัวฉีดสิบหัว ระยะห่างแต่ละหัวแปดสิบเซนนะคะ ปั๊มไต้หวัน ปั๊ม อ่า หนึ่งนิ้วสามสูบนะคะ ละออง ป่วยพุ่งมาก ชนแล้วดีดกลับนะคะ พับเก็บได้ ตัวนี้ของลูกค้าหนองบัวลำพูนะคะ ลูกค้ามารับเอง ราคา สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ เป็นงานสั่งทำตามออเดอร์นะคะ เครื่องนี้ปีกยาว หกเมตรหกสิบนะคะ ลูกค้าสามารถ ระบุได้นะคะว่าอยากได้ปีกยาวเท่าไหร่ หัวฉีดกี่หัวระยะห่างหัวแต่ละหัวเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าสามารถ เลือกได้ระบุได้นะคะ ช่างสามารถทำได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ตามการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะคะ หัวฉีดแต่ละหัวสามารถปรับ ละอองได้นะคะ อยากให้ออกแบบไหนพุ่งแบบไหนพุ่งตรงได้ เป็นฝอยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ